โอ้โห นี่โอ้ยทำไมตัวใหญ่จัง
อยู่ขนาด เอา
กบ เห็นไง ชอบขม
เนี่ยสามีอ่ะ
<laughs> บอกว่าอันนี้ไปให้ใบข้าวอ่ะ เป็นยังไงครับผม เป็นยังไง
สุดยอดเนอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้พ่อนัดมานะครับไม่รู้จะพาไปทำอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมพ่อ มาแล้ว ไหน วันนี้ไปไหนเฮ้ย มีที่ใส่ปลาด้วย ไปหาปลาอีกเหรอพ่อ
เนี่ย โอ้จะหาปลานะ
ไปไหน
ไปหาโฮกอ่ะ
อีฮวก อ๋อลูกออส
เนี่ย
ลูกออสของกบของเขียดนะอีฮวกอร่อยช่วงของมันเลยนะ
ช่วงในเป็นโซ่หน่อย
เขาทำนาไง
ช่วงทำนาเป็นโซ่หน่อย
ช่วงที่เขากำลังไถนาเนาะพลิกหน้าดินนะครับมันจะมีลูกออส
เนี่ย มันเหมือนมีติดตักมันอ่ะ
ของพ่อ
โพ่หรือมดเดียวอ่ะ
อ๋อพังแล้ว
นี่มันหลายปีแล้วมัน
อ๋องั้นเราก็ต้องไปซื้อที่ตักอีฮวกก่อน
เนี่ยกัน
แล้วก็ค่อยไปหากัน
นั่น
อ๋อโอเคอีฮวกอยากกินเหมือนกัน
ทำออกไปนอกมันแบบนี้
อ๋อต้องไปหาซื้อข้างนอกครับ
ไปข้างนอกกันไป
อันนี้ก็เอาไปเลยเหรอ
เอาไปคือกะ
ก็ซื้อที่ตักก็มาเจอนาก็ตักเลยเนาะ
ตักเลย
โอเค ไปครับ เมื่อกี้พ่อบอกว่าง่วงอยากกินอะไรนะ
อยากกินกาแฟนะ
อยากกินกาแฟพ่ออยากกินอะไรอยากกินแบบหวานมีนมหรือว่าแบบเข้มๆกาแฟเข้มๆเข้มๆเลยเนาะ
เอาเข้มๆหน่อยล่ะ มาละ
นี่
แล้วเหรอ
มาแล้ว
มา โอ้งงนอนอ่ะ
ลองนอน ของพ่อเป็นอเมริกาโน่ นี่สีจะเอาเข้มๆหน่อยกาแฟบ้านเมีย
<laughs> วันเมีย
กาแฟแถวบ้านผมนะครับ ของผมก็เป็น คาปูชิโน่เป้าหมายของเราก็คือที่ซ่อนอีหัวครับ
แค่นี้หก
อันนี้พ่อง่วงก็เลยมาแวะซื้อกาแฟให้กินกันฟ้าครึมๆแล้ว
เชี่ย เจ๊กันเนาะนี่
ถ้าฝนตกอาจจะไม่ได้หานะวันนี้นะ
เนี่ย
ชิมดูพ่อ เห็นไง ชอบขมๆ
เนี่ยสามีอ่ะอันนี้มั้ง
อันนี้ก็ขมอยู่เนี่ย ขมๆมันๆ
ถ้าไปกินจริงนะครับขมเลยพอเท่า
ดีป่ะคุณผู้ชมแบบดีป่ะแบบว่าใส่ผงแล้วก็น้ำร้อนเทอ่ะ
สุดยอดเลยนะผมเป็นอะไรทำมากนะกินได้คำเดียวอ่ะ
แต่ถ้าคนชอบกาแฟเขาชอบครับมันได้รสชาติดี
เนี่ยนะ
ถึงแล้วครับผมนี่ร้านพวกขาย ไอ้เครื่องจักสานอะไรพวกนี้นะไม่รู้ว่าไอ้ที่เราจะมาเอามีหรือเปล่าต้องไปรอลงไปดูเนาะ
ไปดูก่อน
อันนี้แหละคุณผู้ชม
นี่
ตักอีหวกเรา นี่ไม้สาร ที่มันมีเชือกด้วยไหมเหรอพ่อ
ใช้ มีกับเป็นห้องสงสัยพวกนี้เขาอ่ะ
อ๋อ
ใส่ เกี่ยว
<laughs> อ๋อนี่จะใช้เป็นพลาสติกคำ
อย่างนี่ ไม่เป็นแบบนี้
ที่ใส่ปงใส่ปลามีหมดเลยคุณผู้ชม ลืมผ้าปิดจมูก <laughs> ใส่ผ้าปิดจมูกไง
ต้องใส่
เพราะอันนี้ไปให้ใบข้าวอ่ะให้ใบข้าวอ่ะ
อะไรน่ะ ฮะ
50 3 ชิ้น
เอาละ อะไรยังละ อุปกรณ์เรียบร้อย
<laughs>
นั่นข้องเขาก็มีละ
ห้องก็มีแล้ว สวัสดียามเช้าครับ ไปหานี่ ไปหาอีหัวกันนะครับผมเมื่อวานแดดร้อนมากนะครับเราก็เลยไม่ได้ไปหากันเราก็เลยจะไปหาตอนเช้านะครับ เหมือนคนนัดกันมาอันนี้ก็ค้นหาหมดเลยนะหาอีหัวกันหมดเลย เรามาที่ไกลๆคนอื่นดีกว่าเรามาลองแถวนี้ดูนี่
นี่
ใช่เหรอปลาไหมเหรออีฮวกเหรอ
พวกน่ะ
อีฮวกเต็มเลย
ลงก่อน
เรา <laughs> ให้ได้กินน้ำกัน
มันก่อน
แถบนู้นคนเยอะมากครับ
คนนักขนาดนี้
คุณผู้ชมดูรถนะ รถเนี้ยก็คือมาหาอีฮวกกันหมดเลยเดี๋ยวพอจะเริ่มแล้วครับ นี่วิธีก็อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมแล้วก็ยกนี่เห็นไหม
น่ะโอ้โหอีฮวก
โอ้ยอีฮวกเขียดเหรอ
เขียดพ่องเอาตัวใหญ่นะกะ
เออเนาะ
มันกูมันช่วงยากนะตัวใหญ่พ่องตัวน้อยพ่องกะนี่
อ๋อ นี่อันนี้เป็นอีฮวกเขียดนะตัวจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
เขียด
จริงๆถ้าดีเป็นอีฮวกกบเนาะแต่มันจะหายากหน่อย
กบพ่องเขียดพ่องเลย
โอ้ยเยอะเหมือนกันแต่เป็น
กบนี่เขียดนักขนาดนี้
เขียดมั้ง
กบนี่นี่
ไหน อ๋อนี่เจอแล้ว
นี่กบนี่ กบนั้นนี่นะ
นี่ใช่ไหม จริงๆอยากให้ได้กบหมดอะเนาะพ่อเนาะ
นั่นละ
นี่คุณผู้ชม นี่นะ กบมันจะตัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวตัวแรก
เอา มา
มัน โอ้ยเราจะน่าจะเอาที่ตักมา2อันนะพ่อ
นั่นในเขียดใหญ่ด้วยนะ
คือเขียดถ้ามันตัวใหญ่เราก็จะเอาอยู่นะครับคุณผู้ชมวิธีหาก็อย่างนี้ใส่ลงไป
เอากะ
เท้าเคลียร์ ยกมานี่ ถ้าเป็นเขียดถ้าตัวใหญ่ก็เอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นกบนี่ก็ดีเลยกบนี่มันจะใหญ่
เขียดนักเนาะ
อันนี้ก็หว่านกล้านะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับถ้าปลูกข้าวแล้วก็ข้าวสูงนะจะเขียวเลยครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งน้ำหลาก ก็มาหาปลากันได้อีกนะครับ พอหากัน เดี๋ยวสลับกัน หา เนี่ยดูดิ
โอ
ไม่ได้เขียดเล้ยนะคุณผู้ชมดูดิ
เขียดอะ จะน้อยด้วยน่ะ
มันตัวเล็กอะถ้ามาเอาขี้มันออกยากไง นี่ หมูฮวก
โอ้เขาคงจะชักเอียบอะกะ
แล้วก็เอาไปก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้โห
โทษพอ นี่จะเอียบแล้วกันเนี่ย
เออแต่มันมีหัวเขียดทั้งนั้นเลยเอาไว้กันแต่ต้องขยันเอาขี้มาหน่อยนะครับต้องเอาขี้ออกทุกตัว
เขาใส่ ตัวใหญ่นะกะ
เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรตายเนี่ย
มันกวบแล้วน่ะน้ำห้อนนะกะหรือว่าน่ะ
นี่โอ้นี่กบนี่
นั่นกวบนั่นอะไร
แต่มันตายแล้วน้ำน่าจะร้อนมันตายกบมันจะตัวใหญ่อย่างเงี้ยนี่ไม่เอาครับตายละ เนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยกบ น่าจะกบหรือว่าเขียด
นี่
เนี่ยเขียดหรือกบ
เขียดใหญ่อยู่
เขียดนั่นแหละ
เขียดตัวใหญ่อยู่นะ
นี่เริ่มมีขาแล้วคุณผู้ชมดูดิเดี๋ยวหางมันก็จะหายไป มาไล่มาหน่อย
เด็กไปอีเกียดเข้ามา นั่น
โอ้ยกบเฮ้ยพ่อ
ในครบนี่บาเลี้ยว
โอ้ย เฮ้ยสองตัว
นั่นครบแม่น
สองตัวพ่อ นี่ กบสองตัวโอ
ใหญ่ขนาดเหรอ้
อย่างนี้แหละ
เอา
นี่เขียด
เขียด
กบหรือเขียดเนี่ยหางใหญ่อยู่นะ
อ๋อกบเนี่ยมันกบ
กบเหรอ
มา นั่นกบนั่น
โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ย คุณผู้ชมเนี่ยเราต้องการอย่างนี้แหละนี่มันอยู่ที่แหล่งของมันนะมา
โอ้ นั่น มีแต่หมูเนี่ย
นี่ โอ้
โอ้
ยโอ้โห
สอง
นี่โอ้ยทำไมตัวใหญ่จัง
เยอะขนาด
โอ้คุณผู้ชม
เสียงดังไม่เสียงดัง
โอ้ เฮ้ยโอ้กลัวเขาเห็นอันนี้แหละที่เขาหากันคุณผู้ชมดู
เอา แม่ พอ
เนี่ยหางมันจะเป็นอย่างนี้เลยถ้าเป็นกบอ่ะ
กบเตียง
เนี่ยแหละที่ตามหาอีฮวกกบ
เอายกกบ
ใส่ลงไป มีอีกตัวนะโอ้แถวนี้แหละนะพ่อเนาะ แล้วไม่ต้องไปไกลแล้ว นี่ โอ้ย
ใหญ่ขนาด
นี่
เอา
กบ โอ้ย
ใหญ่แล้วโอ้ย
เฮ้ย
บาเลี้ยว
เขาทักเขาเก็บ นี่
โอ้
กบมันจะแตกต่างอยู่แล้วครับ เนี่ยเท่านิ้วชี้เห็นไหม
โอ้ อืม
เนี่ยถ้าเจอกบเนี้ยสนุก <laughs> เฮ้ยเจอแล้วคุณผู้ชม
เจอแล้ว
กบแล้วก็แมงนี่ด้วยอีนิ้วอันนี้ก็เอานะ
เอาอะ
นี่แต่สำคัญตรงนี้ครับนี่
มันอยู่จังเป่ายางเนี่ย
โอ้อยู่ในหญ้านี่เหรอ ไหนพ่อเปิดดูหน่อย
นี่
นี่พอกินเนี่ยได้หนึ่งแอปอยู่นะครับ
นี่
มีกบบ้างเขียดบ้างนะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าไผ่เนาะเดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนมาเจอกันในป่าไผ่อีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาทำอีหัวกัน ผมซื้อมาเพิ่ม
เพิ่มละนี่ก็
ของเราได้เยอะไหมพ่อ
อันนี้มันบนนักน้อยๆดีว่าชักถ้วยเนี่ย
เอาก็เยอะอยู่นะ
แต่ได้ชักยับอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวละ
อันนี้ประมาณ100นะผมว่านะ
มันใส่ใจอะไรน่ะ
เนี่ย 50 ก็ประมาณครึ่งเนี้ย
อันนี้ประมาณด้วย
ประมาณ100 บาทอันนี้50 บาท อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะพ่อ
เยอะกันนี่ก็เยอะอยู่นะรวมกันเนาะ
เนาะ เทรวมเลยครับมีเขาใส่อีนิ้วมาด้วยพ่อ
นิ้ว
ผสมกันด้วย
นิ้วหมด
ไม่หมดมั้งไม่หมดหมดไหมเนี่ย
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วมีละ
ฮะ นี่
เปียกของแอปจับนี่
2 แอปพอดีเลยอันนี้พ่อเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วเหรอ
เตรียมหมดแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันจริงๆอีฮวกนี่มันทำได้หลายเมนูนะพ่อเนาะ
หลายเมนูเลยฮวกนะแกงใส่หน่อส้ม
แกงใส่หน่อส้ม
แกงใส่หน่อส้มน้ำพริกอีฮวกทำได้หลายอย่างนะเมื่อได้ที่เอียบเอาเนี่ย
ใช่ อันนี้พ่อเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะครับผมก่อนไปดูเครื่องนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพ่อด้วยนะครับผมอ่ะพ่อแนะนำเครื่องหน่อยมีอะไรบ้างครับผม
เตรียมไม่หมดแล้ว เครื่องมันค่ะนี่ครับเครื่องมันนะครับ ตำปี้นะครับตะไคร้ข่าเกลือชะลวดข้าวมิ้นสดนะครับแล้วก็หอมแดงหอมขาวต้นหอมผักป้อมนะครับพริกนะครับ
นี่พระเอกของเราเลย
นี่ครับ นี่สุดยอดวันนี้
สุดยอด
ต่อไปใส่เกลือนะครับ ชูรสนิดหน่อยนะครับ
กะปิพ่อ
เอากะปิเร็วก็ใส่ที่หลัง
อ๋อ
ตำให้ก่อนนี่ครับโขลกแล้วครับผม
โอ้พ่อเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
พริก
โอ้ <laughs> ว่า
<laughs>
อยากชิงเนื้อเจอมีพริก
ลืมใส่พริกคุณผู้ชม้
โอ
เกือบไม่มีพริกครับ
<laughs>
จริงๆพริกเนี่ยต้องใส่ก่อนแล้ว
ลืม
ลืม
โขลกต่อ ให้กับปี้ก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ
คลุกเครื่องก่อนเนาะ
คลุกเครื่องก่อน
ที่คลุกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเอาอีฮวกมาใส่แล้วคนแรงกลัวมันเละเนาะ
เนี่ย ของจริงแล้วครับ
ของอร่อยครับ
คนคนค่อยๆคนนะ
ค่อยๆคนให้เข้ากัน
คนเครื่องเข้ากันก่อน
1 ปีมีครั้งนะครับ
โอ้ดีนะนี่นะ
อาหารตามฤดูกาลครับผมหากินยากครับ
นี่นะครับประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับผมเรียบแล้วครับ
นี่สูตรลับครับใช้ใบขิงเฮ้ย
เนี่ย
ใบขมิ้น
ใบขมิ้น โอ้โหเหมาะเหมาะเหมาะ โอ้โหเหมาะเหมาะ
แอปอีฮวก ห่อแล้วก็นำไปทอดเนาะ
ไปใจอย่างวนไฟค่ะ ถ้าไปทอดเนี่ยไม่ไล่
เนื้อนำไปทอด
โอ้ไม่ใช่
นี่นำไปย่างไฟครับแอปที่สอง
นี่ ที่สอง สองแอบนะครับเรียบร้อยครับผม
ร้อย ไป
ไปแล้วครับไปบนเตาละ
วันนี้เราใช้เป็นไฟถ่านนะ
เอฟแล้วครับ นี่สองแอป
แอปไปครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วกลิ่นหอมมากครับ
ข้าวแอบเนี่ยนะกลิ่นตวงขึ้นมาเหมาะนะ
กลิ่นใบขมิ้นอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ย เอาละครับ
มา
สองแอบ
สองแอปสองแอป
โอ้นักปึกเนอะ แอบเนี่ยนักปึกเนอะเอาแอบไหนปะ
เอาแอป
แอบใหญ่ดิเอาแอบใหญ่นี่
แกะ แอปใหญ่ มาครับมาครับโอ้โหกลิ่นหอมมาก
โอ้
มาดูแอปอีฮวก เป็นยังไงครับผม เป็นยังไง โอ้โหดูหน้าตา เฮ้ย
ที่ว่า
กลิ่นหอมมาก
ฮะ
โหหน้าตาก็น่ากินร้อนๆนี่แหละพ่ออร่อย
เอาละครับ แอบอีกหกโอ้ดื่มน้ำลายละเอา
กินน้ำลาย ยังไงครับ ดูผมก็กินน้ำลายแล้วเนี่ย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดสุดยอดเนอะ
สุดยอด
เท่ามันนุ่มดี
นุ่มเนาะ
อย่างมันๆนะอย่างคล้ายๆอ้วกอ่ะ
คล้ายๆสมองอ่ะโอ้
โอ้ หมดเตี้ย
ดูไอพวยพุ่งคุณผู้ชมดูดิยังร้อนๆนะครับ
โธ่ มีข้าวเนี่ยหอมขนาดหอมขมิ้น
ไหนวะดูหน่อยดูหน่อย
หอมเครื่อง
ตอนนี้ฝนก็จะตกครับ
มันมาก
สีสันนะพ่อแกะดูหน่อย
นี่ครับ
นี่
นี่
โอ้โหร้อนๆเลย
อร่อยมากเลยนะ ไอ้หกสุดยอดเจ้เนอะ
ครับ ปีละครั้งครับตามฤดูกาล
นุ่มขนาดแล้ว
จะมีนิ้วด้วย
นี่
ไอพวยพุ่งเลย กลิ่นหอมมาก
หมดเลยนะ
อ่ะผมกินด้วยแล้วครับไม่ไหวแล้วเอาอีกคำหนึ่งพ่อ
เหมาะ
คำหนึ่งคำหนึ่ง นี่
โอ้โหกำเยิมเลยเนอะ กูมาเชียง
โอ้ยมีทั้งสองห่อพ่อ
เหมาะขนาด กลิ่นของขมิ้นเนี่ยมันเข้ากันขนาดละ
ครับมาคุณผู้ชม
เหมาะ
ครับอีฮวก คำแรกครับ โอ้ยมันนุ่มมากเลยพ่อ
นุ่มนะ
โอ้
เหมาะ
คุณผู้ชมดู มันเหมือนสมอง
มัน
ที่พ่อบอกอ่ะมันนุ่มเลยนะไม่แข็ง
เหมาะเหมาะเหมาะ ของหายากนะเนี่ยนะ
อร่อยอร่อย นี่ มันคล้ายๆแอปสมองหมู นุ่มมาก
นุ่ม มันเลย
ออกมันๆ เราไปเคี้ยวโดนไอ้อีนิ้วอ่ะจะแข็งๆหน่อย ถ้าอีพวกจริงๆนี่นุ่มเลย
นุ่มเลย หมดเลยนะ กับข้าวเหนียวเลยนะสุดยอด อร่อยอร่อยพอคนชอบนะกะ
คนหาเยอะ
มันเท้าไป
เราขายแพงด้วยนะ
มันเนี่ยมีขนาดละผมไม่ชอบนะ
ครับมันเป็นช่วงของมันแล้วป่ะ
มัน
เราไปหากันทุกวัน
ตามจะช่วงนั้นมันได้กินเนาะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะไปหาเนาะ แม่บ้าน อร่อย
ไปโชว์หน่อยโอ้มันต้องกิน
ซื้อมาครึ่งหนึ่ง
<laughs> มันนักอยู่เขียดอ่ะ
เดี๋ยวเขียดเยอะเดี๋ยวกบไม่มีนี่ คำใหญ่อย่างนี้นะครับ มันนุ่มมากเลยนะ
นุ่มเลย
เคี้ยวไปเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันอย่างคล้ายๆขมองอะมันรู้มัน อร่อยนี่ครับ สุดยอด
ของอร่อยทางเหนือ ไม่รู้ว่าภาคอื่นกินกันไหมเนาะคอมเมนต์บอกได้นะคุณผู้ชมภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางเนี่ยกินไหมภาคเหนือนี่ของอร่อยเลย
อร่อย
ภาคอีสานน่าจะกินอยู่หมกฮวกมันมีเพลงอยู่
อะไรมันดูตังกินนะมันมีกลางนะ มันปลา นี่ครับ
หนึ่งห่อ ข้าวเหนียวก็อิ่มนะ
มาเลย
เผ็ดนิดหน่อยกำลังดีเลย
เอา
ผมเนี่ยมาเอาหน่อย นะสุดท้ายเนาะ เอาไปเอากันเลย
โอ้เอาหมดละ
เอาหมดเลย เหลืออีกห่อหนึ่งครับเดี๋ยวไปให้แม่ดีกว่าที่บ้านเดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปกินข้าวที่บ้านมั้งเดี๋ยวกินอีก <laughs> กินอีกรอบหนึ่ง
ไปอ่ะ นี่ ปิดท้ายนะครับ
มา
หมด
ใจ
เหมาะเหมาะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปอีฮอกนะครับชุดคู่ป่าไผ่นะครับ